กรมทางหลวงชนบทขานรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กลับมาอีกครั้ง กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าปฏิบัติงาน และผู้ที่มาติดต่อราชการ ตามมาตรการ Social Distancing การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ซึ่งจะมีทางเข้าออกเพียงประตูเดียว เพื่อให้ทุกคนได้ผ่านจุดตรวจคัดกรอง พร้อมทำความสะอาดฆ่าเชื้อภายในสำนักงาน และบริเวณจุดที่ได้รับการสัมผัสเป็นประจำ อาทิ ราวบันได ที่จับประตู เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทจะติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมในการเสริมมาตรการต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาติดต่อ และบุคลากรของกรมทุกคนอย่างดีที่สุด และพร้อมสนับสนุนนโยบายจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกฝ่ายร่วมผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน